2 วันต่อมา ตื่นแล้วเหรอ เธอหิวไหม ขอบคุณสวรรค์ ฉันไม่ได้กำลังฝันไป เซียวหันเทียน บอกว่าคุณตายแล้ว แต่ทำไม มันเป็นข่าวปลอม ฉันจงใจปล่อยข่าวปลอมว่าฉันตายแล้วเพื่อหลอกเซียวหันเทียน แล้วก็รีบเข้าไปช่วยเธอ แต่ฉันเห็นคุณน่ะถูกยิงที่หัวใจ มันเป็นกรรมพันธุ์จากแม่ ฉันเลยมีหัวใจอยู่ที่ข้างขวา ดังนั้นจึงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ฮะ ขอให้คุณยังมีชีวิตอยู่ ก็เพียงพอแล้ว คุณทำฉันน่ะกูแทบตาย โอ๊ย อ๋อฉันขอโทษ แผลของคุณเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นไร เลือด แผลของคุณฉีกขาดหรือเปล่า ฉันผิดเอง ฉันจะไปตามหมอมา คุณรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ หมอ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณเสินอาการบาดเจ็บของคุณชายเกือบหายดีแล้ว หากบาดแผลไม่ได้ฉีกขาดอีกครั้ง อาการของเขาก็จะดีขึ้น ภายในเวลาไม่กี่วัน และมีอะไรที่ฉันต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะ ช่วยบอกทีค่ะ ฉันจะจำเอาไว้ จำไว้ว่าห้ามกินอาหารเผ็ดและรสจัด ห้ามดื่มแอลกอฮอล์และอาหารปรุงดิบ นอกจากนั้นก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมหนักที่ต้องใช้แรง เพื่อป้องกันแผลไม่ให้ฉีกขาดอีกครั้ง และอย่าให้แผลโดนน้ำ อ๋อ ค่ะ แต่คุณชายคงไม่ฟังผมสักเท่าไหร่คงต้องให้คุณเสินน่ะช่วย โอเคค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ด้วยความยินดีครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งอาหารการกินและกิจวัตรประจำวันของคุณจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของฉันจนกว่าคุณจะหายเป็นปกติ แต่ว่า คุณมีสิทธิ์แค่ตอบตกลงไม่มีสิทธิ์ตอบปฏิเสธครับคุณหญิง ดีมากแต่ว่าคุณหญิงครับตอนนี้รู้สึกเจ็บแผลขึ้นมาคุณช่วยกอดรักษาหน่อยได้ไหม ได้ไหมครับ หมอบอกว่าห้ามให้คุณใช้แรงเยอะ ฉันจะไปบอกห้องครัวให้ทำอาหารให้คุณทาน หมอคนนี้ฉันส่งเขาไปที่แอนตาร์กติกาเพื่อเป็นอาหารของเพนกวินส์ คุณชายไม่ใช่ความผิดของผม ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น พี่เจกุระนี่ใช่หนังสือที่พี่ต้องการไหม เพีย เธอก็แค่ลูกสาวของคนรับใช้กล้าดียังไงมาเรียกฉันว่าพี่ ตอนนี้คุณปู่ปกป้องเธอไม่ได้อีกแล้วเธอมันน่ะก็แค่คนรับใช้ จำสถานะของตัวเองไว้ให้ดี เฟยเฟย ฮะ ผมรักคุณ แม้ว่าเขาจะพูดแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ฉันรู้สึกว่าครั้งนี้ไม่เป็นความจริง พวกเรามาจากโลกที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ที่ฉันได้พบเขาเพราะหมู่หลงซือจัดฉากมันเหมือนความฝันที่ยาวนาน ฉันพอใจกับการบริการของคุณเมื่อคืนก่อนนะคะ นี่คือเงิน 1,000 เหรียญค่ะ เหมือนเป็นความฝันที่ยาวนานจริงๆเซินเว่ยเฟยคุณกำลังฟังผมอยู่หรือเปล่า ผมพูดว่าผมรักคุณ อ๋อ ฉันง่วงแล้วฉันจะไปนอนฝันดีนะ ก็ได้ ฉันไม่ต้องรีบร้อนอะไร วันหนึ่งผมจะทำให้คุณพูดกับผมเองว่าฉันรักคุณด้วยความเต็มใจ คุณไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วนะฉันอาบแล้ว ไม่เป็นไรผมชอบกลิ่นของคุณฉันบอกแล้วว่าฉันอาบน้ำแล้ว เช้าวันต่อมา ดีจังที่ไม่ใช่ความฝัน ฉันหลับไปโดยมีกลิ่นของเขารายล้อมรอบตัวฉันอยู่ สาวน้อย เธอจ้องมองฉันพอหรือยัง บอกรักฉันก่อน แล้วฉันน่ะจะให้เธอสัมผัสฉัน คุณเนี่ยน่าเบื่อจริงๆ ใครบอกว่าฉันน่ะอยากแตะต้องตัวคุณ เธอแน่ใจนะว่าไม่อยากสัมผัสฉัน ขอร้องละคุณโอ้หยาง อย่ามั่นใจในตัวเองมากนักเลย เธอกำลังเก็บซ่อนความรู้สึกอยู่ ไม่ใช่สักน้อย คุณออกไปได้แล้ว รอเล่นนะไปอาบน้ำ แต่งตัว ฉันจะพาเธอไปสถานที่หนึ่ง ไปไหน?